ไปดูกันที่เรื่องดราม่าอีกหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ยังดีที่จบลงแบบเรียบร้อยนะ
เป็นไงบ้าง
ค่ะ
จบลงด้วยดีครับรัชนกอินทนนท์นะฮะก็โดนโกงเงินจากการสั่งของออนไลน์
อืม เอ
ก็เป็นอุทาห
อืม
า
รณ์ให้กับแฟนกีฬานะครับในการสั่งของทางช่องทางออนไลน์
ใช่
นะฮะ
อืม
โดยเฉพาะเหล่าสาวๆเนี่ยโอ้โหช็อปเก่งมาก
ปัจจุบันนี้ ใช่
ได้ของมาไม่ตรงปก
เออ
หรือบางคนไม่ได้บ้างแบบเนี้ยอืม
อืมนะคือโดนโกงก็มีมานักต่อนักนะอย่างน้องเมย์นะเมื่อวานนี้ก็โดนโกงยังดีที่เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับ
ใช่
อืม
เออโลกโซเชียลช่วยกดดันจนทางร้านเนี่ยนะฮะยอม
โอ้โห
อืม
ยินดีที่จะโอนเงินกลับคืนมาให้นะครับคือเรื่องนี้เนี่ยนะฮะน้องเมย์รัชนกอินทนนท์เนี่ยได้โพสต์ลง Facebook ส่วนตัวนะในช่วงนี้เธอนั้นก็ ได้รับบาดเจ็บอยู่แหละก็อยู่ในช่วงของการฟื้นฟูร่างกายนะครับเพื่อเตรียมจะลงแข่งขันอีกครั้งในปีหน้านะครับก็ ทีแรกนะจะเอาผิดกับร้านรองเท้าดังแห่งหนึ่งนะครับที่โกงเงินค่ารองเท้านะครับหลังจากตนเองนั้นตัดสินใจสั่งซื้อรองเท้าพรีออเดอร์รุ่นหนึ่งทางช่องทางออนไลน์ของร้านดังกล่าวไปตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะครับโดยจ่ายเงินเต็มจำนวนให้ล่วงหน้าไปแล้วนะครับแต่ว่า
อืม
ผ่านไปสามเดือนทางร้านกลับไม่ส่งสินค้าที่ตัวเองสั่งมาให้อีกทั้งเมื่อแชทถามกลับไปเนี่ยนะครับ ทางร้านก็ยังนิ่งเงียบไม่ยอมโอนเงินดังกล่าวคืนมาให้ด้วยนะครับน้องเมย์นะฮะก็ได้กล่าวว่า ชื่นชอบ รองเท้าดังกล่าวซึ่งมันเด้งขึ้นมาทางหน้าฟีดของ Instagram พอดีจึงลองทักเข้าไปสอบถามข้อมูลสินค้าจากร้านดังกล่าวนะครับ
ค่ะ อืม
ยืนยันว่าสามารถสั่งสินค้าดังกล่าวจากทางต่างประเทศเข้ามาให้ได้
คือลักษณะคล้ายๆ
อืม
pre-order ไหม แต่มันเป็น
ใช่ pre-order ใช่
pre-order ที่จ่ายเต็มเลยไง คือจ่ายก่อนเลย
เออ
แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ อ่ะ
แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็เกือบเกือบ
อืม
เก้าพัน นะฮะเออนะ
ค่ะ
น้องเมย์ก็เล่าต่ออีกนะครับว่าผ่านไปสองเดือนตนเองก็ยังไม่ได้สินค้านะจึงลองทักเข้าไปถามดูอีกครั้งนะครับทางร้านดังกล่าวก็บอกว่ายังทางต่างประเทศยังไม่ส่งมาให้นะเออน้องเมย์ก็จึงตัดสินใจรอรอจนกระทั่งผ่านไปสามเดือนปรากฏว่ายังไม่ได้รับสินค้าที่สั่งเอาไว้นะครับจึงแชทกลับไปถามจนกระทั่งเมื่อวันเสาร์ที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ตัดสินใจแล้วว่าของคงไม่ได้แล้วหรอมั้งอ่าขอขอเงินคืนก็แล้วกันปรากฏว่าทางร้านก็บ่ายเบี่ยงมาโดยตลอดนะครับอืมนะพอบ่ายเบี่ยงไปบ่ายเบี่ยงมาเนี่ยนะฮะน้องเมย์ก็ไม่รู้ทำยังไงโพสต์ลง
อืม ค่ะ
Facebook เลยก็แล้วกันแล้วก็เตรียมที่จะแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับอืม
อืม อืมก็ให้ให้เส้นตายว่าถ้าไม่
อืม
อืม
โอนเงินคืนมาภายในวันอะไรวันอาทิตย์หรืออะไรเดี๋ยวขอ
ใช่
คือเออเขาก็ยื่นเหมือน
แจ้งความละ
ใช่ deadline แหละไม่ได้ว่าแบบอยู่ดีๆจะแจ้งก็
อืม
แต่ร้านก็จะก็เงียบ
แจ้งเลยไง
ร้านก็เงียบนะ
อะไรเงี้ย
อืม
ฮะและทีเนี้ยด้วยความที่ว่าน้องเมย์เนี่ยเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงไง
ครับ
แฟนกีฬาแล้วก็เพื่อนๆนักกีฬาด้วยกันเองเนี่ยนะครับก็แชร์กันจนจนเรื่องมันดราม่านะ
อืม
จนกระทั่ง
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ในช่วงค่ำๆเนี่ยร้านดังกล่าวก็คืนเงินค่ารองเท้าให้กับน้องเมย์ไปที่เรียบร้อย
อืม
นะครับแล้วก็ได้โพสต์เตือนแฟนกีฬานะครับว่าการซื้อของออนไลน์เนี่ยนะครับต้องระวังให้ดี
ค่ะ
อืม
นะครับไม่งั้นนะมีสิทธิ์ที่จะโดนโกงได้ นะแล้วก็ไม่อยากให้ร้านนี้รวมไปถึงทุกร้านเนี่ยนะฮะ
นะ
ไปทำแบบนี้กับลูกค้าคนอื่น
อืม
เออนะ
ก็
อืม
ก็บอกเลยอันนี้เป็นเป็นกรณีที่ไม่ใช่ ไม่ใช่น้องเมย์โดนคนเดียวแน่นอนนะครับ หลายคนก็โดนพี่พี่ก็เคยโดน
หนูก็เคยโดน
ผมก็เคยโดนเนี่ยเคยโดนมาพรวดหน้าเนี่ยสามคน
ใช่ ก็ ใช่ คือเท่าที่สังเกตนะ
<laughs> เออ
ใน Facebook นี่อันตราย
ครับ
ใช่
มันตรวจคล้ายๆมันตรวจสอบไม่ได้ มันไม่ได้มีการลงทะเบียนแบบเรื่องแบบเป็นจริง
อืม
หรือว่าแต่ว่าถ้าเป็นในแอปสั่งของอ่ะ Shopee Lazada เนี่ยมันจะมี
มันจะมีแบบอ่ะมันจะมีติ๊กถูกว่าอันเนี้ยมันเป็นของ Official เลยใช่
ใช่
แล้วเราก็สามารถสั่งว่าเรารู้แล้วแหละว่าอันเนี้ยมันเป็นเพจของเจ้าแรกเจ้าเดิมเจ้าใหญ่จริงๆ
อืม
คือเขาจะซี้ซั้วไม่ได้
เราก็จะรู้
เพราะว่า
ครับ
อืม
มันถูกรายงานแล้วแล้วเขาจะเสีย
เครดิตด้วยอืม
แต่ว่าบางทีมันมันมันก็มีวิธีเช็ค ถ้าร้านที่มันไม่มี ไม่มียอดคนสั่งซื้อหรืออะไรเลยอ่ะ
สัญลักษณ์อ่ะอืม
อืม
คือมันจะมีบอกว่าขายไปแล้วกี่ชิ้นกี่ชิ้นเป็นสองหมื่นชิ้นอะไรเงี้ย
อ๋อนิ่งๆเลยอ่ะ
อันเนี้ยก็คือ
อืม
ค่อนข้างการันตีได้ว่า
ก็คือไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่
ดูนะอ่า แต่ว่าบางร้านเนี่ยไม่มีไม่มีว่าไม่มีขึ้นประวัติการขายให้ใครเลยอันเนี้ยน่ากลัว
เลยอ่ะ
หรือว่าเราไปเช็คในรีวิว
อืม
ตรวจสอบก่อนก่อนที่จะก่อนที่จะกดสั่งก็ไปเช็คในรีวิวนิดนึงว่าเขาส่งของจริงไหม
ใช่
แต่เนี่ยก็บอกเลยว่าเข้าใจน้องเมย์เลยว่าจริงๆเงิน
แล้ว
แปดพัน กว่าบาทเนี่ย เออมันอาจจะไม่ถึงกับเยอะมาก มันไม่ได้เงินหลักหมื่นหลักแสนเพียงแต่
ครับ
อืม
ว่า
มันก็ไม่ควรเกิดขึ้นเออ
มันไม่ได้มันเป็นการ มันเป็นการ
มัน
หลอกลวงผู้บริโภคป่ะ
ใช่แล้วคน
อืม
อืม
อื่นๆนะหรือว่าอย่างกรณีของพี่เนี่ยสองพัน
อืม
สองพันไม่ได้ว่าเยอะอะไรนะ คือก็ถือว่าแต่ แต่พี่ก็เลือกที่จะแจ้งความนะ เพราะว่า
อืม
มันเหมือนกับว่า แล้วคุณไปทำอย่างนี้กับคนอื่นๆนะมันไม่ใช่แค่กับเราคุณไปทำอย่างนี้กับคนอื่นๆแล้ว
ใช่
เท่าที่คุยกับสารสารวัตรเนี่ย คือบางคนเนี่ย
เขาบอกว่าไง
บางคนเป็นนักเรียน
อืม
เขาทำงาน
คือเขาเก็บเงินเหมือนเก็บเข้ากระปุกทีละนิดทีละนิดเพื่อไปซื้อ
ทำงานพิเศษเก็บเงิน กว่าจะได้เออเพื่อที่จะไปซื้อโต๊ะตัวหนึ่งมามามาทำงาน หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางเคสพ่อแม่
อืม
เก็บเงินซื้อของให้ลูกหรืออะไรคือมันไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะแบบ
อืม ที่จะพร้อมจ่าย
จะซื้อแบบจ่ายแบบสบายๆนะแล้วคุณไปโกงเขาแบบนี้แล้วมันน่าโมโหตรง
อ่าแล้วพอโดนอะไรแบบนี้
อืม
ที่ว่า พอเราทักอะไรกลับไปเนี่ย
เงียบ
มันเงียบ
หนูเจอปิดเพจเลยอ่ะอืม
หรือหรือบางทีบล็อกบล็อกเลยหรืออะไรเงี้ย
อืม
คือพวกเนี้ยพูดพูดตามตรงว่ามัน
เรามองไม่เห็นหน้าคนทำ
มันใช้ไม่ได้อะ
มันพอมันอยู่ในพื้นที่แบบเนี้ยมันก็เลยเหมือนทำอะไรก็ได้
อืม
ใช่มันเป็นนี่
แล้วพอทำแล้วคนอื่น พอได้ตังค์มาแล้วมันปิดเพจได้ง่ายๆ หนีไปได้ง่ายๆ อะไรแบบนี้ไง
อืมก็ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับของหลายๆคนนะครับก็เลือกร้านหน่อยก็แล้วกันร้าน
อืม
เราเรา
เลือกให้มีเอ่อร้านที่มีความน่าเชื่อถือ
ใช
เราใน
นะ
่
ฐานะคนซื้อก็อาจจะต้องระวังมากขึ้นนิดนึงนะ
ใช่
ครับ
ก็ก็เช็คเช็คความอ่าเช็คทำให้รอบคอบนิดนึงอืม
ความน่าเชื่อถือเช็คดู account เขานะคะ แล้วก็ไม่พอนะ ยังต้องดูด้วยว่าบางทีอะเพจเพิ่งเปิดเมื่อวาน แล้วก็ไป copy copy รูปภาพอื่นๆมาแปะไว้แล้วก็เอาคนมาไลค์ปลอมๆอย่างเงี้ยอ่ะก็ต้องดูความน่าเชื่อถือด้วยนะ
อืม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  ใช่
จะได้ไม่โดนหลอก
อ่ะนะครับ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา